ทาน คือเครื่องแสดงน้ำใจมนุษย์ผู้มีจิตสูง ผู้มีเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ผู้อาภัพ ด้วยการให้ การเสียสละแบ่งปัน มากน้อยตามกำลังของวัตถุเครื่องสงเคราะห์ที่มีอยู่ จะเป็นวัตถุทาน ธรรมทาน หรือวิทยาทานแขนงต่างๆก็ตาม ที่ให้เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่น โดยมิได้หวังค่าตอบแทนใดๆ นอกจากกุศลคือความดีที่เกิดจากทานนั้น ซึ่งจะเป็นสิ่งตอบแทนให้เจ้าของทาน ได้รับอยู่โดยดีเท่านั้น ตลอดอภัยทานที่ควรให้แก่กัน ในเวลาอีกฝ่ายหนึ่งผิดพลาดหรือล่วงเกิน คนมีทานหรือคนที่เด่นในการให้ทาน ย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผยและเด่นในปวงชน โดยไม่นิยมรูปร่างลักษณะ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต อาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนา พ.ศ. 2413 ถึง พ.ศ. 2492 ผู้มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในช่วงรอยต่อกึ่งยุคพุทธกาล เป็นผู้ให้กำเนิดวงพระป่าที่มีความรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน